สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอิ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้อิ๋วจะมาแนะนำตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Samsung ค่ะ เป็น Galaxy A สองสอง พร้อมกับแพ็กเกจการย้ายค่ายเข้ามาเป็น AIS นะคะ ตัว Galaxy A สองสอง ค่ะ กล้องหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน ตัวนี้มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส นะคะ เป็น Ultra Wide ขนาดอยู่ที่ แปด ล้านค่ะ กล้องหน้าอยู่ที่ สิบสาม ล้าน มีเลนส์ macro ด้วยนะคะ หน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะคะ จอสีสวยคมชัดเป็น Super AMOLED ค่ะ ความไหลลื่นอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ค่ะลูกค้า แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์นะคะ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งประมาณ สิบห้า นาทีอะค่ะ ใช้ได้ประมาณ เก้าสิบ นาทีเลยนะคะ แรมอยู่ที่ หก จิกนะคะ หน่วยความจำในเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สามารถเพิ่ม เอส ดี card สูงสุดได้ หนึ่ง เทราไบต์ค่ะ Galaxy A สองสอง นะคะ ราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่พิเศษวันนี้ถ้าลูกค้าสนใจย้ายค่ายเข้ามาเป็น AIS รายเดือน จะจ่ายเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ รายละเอียดแพ็กเกจการย้ายค่ายนะคะ ของร้านเราจะเป็นการย้ายค่าย share plan ลูกค้าย้ายเบอร์ลูกค้ามา หนึ่ง หมายเลข แต่ลูกค้าจะได้เบอร์ใหม่จากทางหน้าร้านอีก หนึ่ง หมายเลข แต่ลูกค้าจ่ายเพียงบิลเดียวเท่านั้นนะคะ แพ็กเกจจะเป็นรายเดือน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ลูกค้าจะได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะจ่ายเหลือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท โทรทุกเครือข่ายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นาที อินเทอร์เน็ตได้ สามสิบ จิก ของเราไม่มีชำระล่วงหน้านะคะ ติดสัญญา หนึ่ง ปีค่ะ ถ้าสนใจ Samsung Galaxy A สองสอง พร้อมแพ็กเกจย้ายค่ายนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่หน้าร้าน Samsung Fan Shop Central Festival หรือติดต่อทางแฟนเพจของเราได้เลยค่ะ จะมีแอดมิน standby คอยตอบให้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ